แพนโดซอฟ t เทคโนโลยี op, ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนแพนโดซอฟ t พร้อมโดยปฏิวัติอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งเผยรูปแบบใหม่ที่ใช้พลังชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนเทคโนโลยกีการสตรีมโดยไม่งอรูปแบบเดิมๆคุณราเมศรวัฒนาเสรารัตไทยแลนด์เคาน์เตอร์ดีเรคเตอร์หัวหน้าเรือใหญ่กล่าวว่าแพนโดซอฟ t p แพนโด o อฟคือบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ เรามุ่งมั่นที่จะสร้างแพลตฟอร์มการสตรีมหลายรูปแบบให้แก่ผู้ใช้บริการออนไลน์โดยรวบรวมคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนเข้ามาและใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ใช้ของแต่ละเครื่องมาเป็นผู้ร่วมกระจายสัญญาณเรียกว่า b ราเม e รอนจึงขอเชิญชวนผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตบท้ายขบวนด้วยผู้บริหารใจปั้มคุณรัตนาดาถนอมศักดิ์หัวหน้าเจ้าหน้าที่การตลาดมอบส่วนลดมากกว่า80%ค่าสมัครซื้อซอฟต์แวร์ b ราเมตรอน ภายในเดือนเมษายนก่อนเปิดโครงการจากราคาเต็ม9,300บาทจ่ายเพียง1,550บาทเท่านั้นเรียกเดียว,วา่าชาวสังคมออนไลน์ตาลุกเป็นไฟแน่นอนรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กาาันเลยค่ะตัว p a n d o s อ f t นะครับชื่อตั้งก็มีความหมายแล้วแ a n d ดเนี่ยมีจริงๆก็คือเป็นต้นไม้อย,อยู่ในอเมริกานะครับเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีรากเนี่ยชื่อรามเบดนะครับ ไม่ใช่ราเมดนะครับราเมนะฮะแล้วก็รากเนี่ยมันจะแผ่ไปคล้ายๆรากต้นไทรนะครับเราก็เลยใช้ชื่อเนี่ยามาทำเป็นธุรกิจของเรานะครับหมายถึง global เขาตั้งขึ้นมานะครับตัวเมืองไทยเนี่ยรเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ Pandosoft global นะฮะอ,อย่างที่เรียนไปแล้วตัว Pandosoft เนี่ยก็คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับจะทำให้ชุมชน Pandosoft ของเราชุชมชนราเมตอนของเราเนี่ยาสามารถใช้อ,อินเทอร์เน็ต นะครับใช้ความเร็วใช้เทคโนโลยีเข้าถึงเทคโนโลยีสตรีมมิ่งเนี่ยได้เร็วขึ้นเพราะเกิดจากการแชร์กันนะครับแชร์ในด้านคุณภาพยังไม่พอนะครับแต่มีการแชร์ในเรื่องรายได้นะครับท่านสามารถเข้าร่วมเป็นเรมิตอนแล้วจะมีรับรายได้ได้จากการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับอย่างที่2ท่านสามารถจะมีส่วนแบ่งรายได้นะครับออของ ทั้ง4แพลตฟอร์มที่คุณจะรับเรียนไปแล้วนะครับเราทราบอยู่แล้วว่าเราใช้แพลตฟอร์ม a ีมี่อะไรเนี่ยเราต้องเสียเงินนะครับเขาจะมีพื้นฐานคือใช้ฟรีแต่แบบไม่พื้นฐานคือถ้าคุณอยากวงโฆษณาคุณ s u b สคร i ป e พวกนี้คุณต้องเสียเงินนะครับตัวรายได้ที่ได้มาเนี่ยตัวเรมต์อตอนจะได้รับส่วนแบ่งด้วยซึ่งแนวความคิดแบบนี้แนวธุรกิจแบบนี้ยังไม่มีใครมีในโลกนี้ครับ จุดแข็งของแพนดอร์ซอฟ์นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดไปนะครับคือเราเป็นการปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งจริงๆคือเราสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเลยนะครับแต่ว่าแทนที่เราจะลงทุนด้วยเซิร์ฟเวอร์และทาวเวอร์ใหญ่ๆเนี่ยเรากระจายตรงนี้ออกมาเนี่ยให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยสามารถเป็นไปเป็นตัวช่วยกระจายสัญญาณได้แล้วก็มีการบริหารจัดการด้วยบล็อกเชนซึ่งประสิทธิภาพการส่งกระจายสัญญาณเนี่ยจะดีมากๆนะครับแล้วก็โปร่งใสมากๆด้วยครับผมแล้วก็รรราาาเเตอนนทีี่่จะส้งย เราจะสร้างกันเป็นล้านคนทั่วโลกนะครับอันนี้เนี่ยก็คือว่าเราปฏิวัติว,ตวงการสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาด้วยอันนี้เนี่ยก็จะจะทำให้เราสามารถประสบความสําเร็จได้อย่างมากๆนะครับแล้วก็มากู่ที่ผมพูดถึงแพลตฟอร์มที่เราสร้างนะครับแอปที่เราสร้าง4ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพนโดโจซึ่งจะเป็นแอปที่จะเกี่ยวกับเรื่อง e-sport ์เป็นหลักนะครับเริ่มจากอ e ีสปอรแต่ว่าเราสามารถใช้แอปตัวนี้เนี่ยในการ กระจายหรือว่าแชร์อีเวนต์หรือว่ากิจกรรมดีๆของเราไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานงานสําเร็จการศึกษาหรือว่าการอบรมต่างๆก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้แอปตัวแพนโดโจได้ t u t o r x เช่นเดียวกันนะครับ t u t เ r X รเนี่ยเราจะเป็นการปฏิวัติวงการการเรียนออนไลน์เลยนะครับทำให้การเรียนออนไลน์เนี่ยเหมือนกับการเรียนในห้องมากที่สุดนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ h ช w Us ซึ่งเป็นแหล่งรวมอาชียภาพหรือว่าความสามารถพิเศษของแต่ละคนแต่มากไปกว่านั้นก็คือว่าแทนที่จะมาแชร์ความสามารถพิเศษเ,เราสร้างแหล่ง market place ที่จะมีการแลกเปลี่ยนหรือจ้างงานกันได้จริงๆนะครับและอันสุดท้ายเนี่ยที่เราทําก็คือว่าแพนโดโก,โกนะครับเป็นแหล่งรวมความบันเทิง ทั้งต่างชาทั้งทั้งทาง,ง,งยุตะวันตกแล้วก็ทางตะวันออกเราเองแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ผลิตต่างๆเนี่ยผู้ผลิตภาพยนตร์หรือหนังสัน้นหรือละครต่างๆที่อยู่ในเอเชียเนี่ยจะมีโอกาสที่จะกระจายข้อมูลหรือว่าเนื้อหาดีๆพวกนี้เนี่ยไปในภูมิภาคเัาเองแล้วก็ทั่วโลกมากขึ้นครับผม เรานะคะก็ได้ได้จัดโปรโมชั่นนะคะเพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงเทคโนโลยีขนาดนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมากแต่เราต้องการทุกคนเข้ามาร่วมมากที่สุดวันนี้บริษัทของเราใจปั้มนะคะลดมากกว่า 80%นะคะสำหรับการที่จะเข้ามาเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาช่วยเราเป็นผู้ร่วมกระจายสัญญาณนะคะจาก9,000บาทสมัครภายใน30เมษายนนี้1,550หรือว่า50เหรียญก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับเราและมีโอกาสรับส่วนแบ่ง รายได้เมื่อธุรกิจเกิดร่วมกันกับเราด้วยนะคะและมีอีกเลเวลหนึ่งนะคะก็คือเปิดรับสมัครผู้ร่วมบริหารระดับประเทศนะคะที่จะเป็นเราเรียกว่าเมตาตอนตัวนี้นะคะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูงแล้วก็เปิดได้24ชั่วโมงคุณสมบัติมีแค่นี้เองค่ะเข้ามาร่วมกับเราและสามารถเปิดคอมพิวเตอร์อยู่บ่อยๆเปิดได้ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็จัดโปรโมชั่นแบบโดนใจมากก็คือจาก30,000บาทนะคะเหลือเพียงแค่8,000บาทเท่านั้นรี่ตัดสินใจสมัครวันนี้นะคะภายใน30 เมษานี้ชีวิตของท่านอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของบริษัทธุรกิจเทคโนโลยีระดับโลกร่วมกันกับเรานะคะขอบคุณค่ะค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.pandosoft.org นะคะ